ปืนใหญ่อาร์เซนอลอุ่นเครื่องเกมที่ 3 ชนะบาร์เซโลนาไปในสกอร์5-3 ครับ โดยหลังจากจบเกมเนี่ยชาบี เฮอร์นันเดสทิ้งท้ายคำพูดได้อย่างน่าสนใจที่บอกว่าอาร์เซนอลเล่นเหมือนกับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับ อาร์เซนอลลงเล่นเกมที่ 3 ของการปรีซีซั่นที่อเมริกาครับ รอบนี้พวกเขาเจอกันกับบาร์เซโลนาทีมแชมป์ลาลิกาลีกในปีที่ผ่านมาครับ ก่อนจะจบเกมโดยการที่ปืนโตถล่มไปในสกอร์ 5-3 ครับ แต่ว่าแฟนอาร์เซนอลอย่าเพิ่งดีใจเกินหน้าเกินตาครับ เพราะฝั่งของบาร์ซ่านั้นเพิ่งจะรวมตัวกันแล้วก็ปรีซีซั่นเป็นเกมแรกครับ ดังนั้นเรื่องของความฟิตความพร้อมความเข้ากัน อาจจะยังคงห่างไกลนะครับ ดังนั้นก็รอไปในการเจอกันอย่างเป็นทางการดีกว่า แต่แน่นอนครับเรื่องของความสุขความสะใจมันก็เป็นคนละส่วนกันครับ โดยเกมนี้นั้นอาร์เซนอลเองก็อาจจะครองเกมได้ดีกว่าเหนือกว่า แต่ก็สร้างความผิดพลาดหลายส่วนเหมือนกัน จนทำให้บาร์เซโลนานั้นฉกฉวยโอกาสในการทำประตูแล้วก็ยิงเข้าไปกันจนได้ครับ ทั้งประตูออกนำ 2-1 หรือว่าประตูที่ตีตื้นเข้ามาเป็น 3-4 นั่นเอง ซึ่งตัวของอาร์เซนอลเองก็ฉกฉวยความได้เปรียบในแง่ของสภาพความพร้อมเรื่องของความฟิตนะครับ แล้วก็การกดดันจนสามารถทำได้ 5 ประตูกันอีกด้วยครับ แต่จุดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับเรื่องของเกมนี้คือคำพูดของชาบี เฮอร์นันเดสครับ หลังจากที่จบเกมเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของบาร์ซ่าเล่นเหมือนกับเกมกระชับมิตร แต่อาร์เซนอลเล่นเหมือนกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ มันทำให้ผมสามารถกลับมามองในภาพรวมของทีมเราได้เพิ่มเติมเหมือนกันว่า เมื่อเรามากางดูโปรแกรมกับการแข่งขันปรีซีซั่นของอาร์เซนอลแล้วก็พบว่าเรามีการเจอกันกับทีมที่มีคุณภาพที่แตกต่างกันไปครับ อย่างแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือทีมคุณภาพสูงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เป็นคู่ต่อกรสำคัญของเราอีกด้วย แล้วก็ 2 ก็คือบาร์เซโลนานี่คือทีมแชมป์ลาลิก้าลีกครับ แล้วก็เปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนจากยุโรปที่มีคุณภาพระดับสูงใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ จุดนี้มันเป็นจุดที่แสดงถึงเรื่องของอะไร มันหมายความว่ากับการปรีซีซั่นของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมทีม เตรียมความพร้อมกับการที่จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเดียวครับ แต่ว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนเรื่องของการจะต้องเจอความหลากหลายของทีมต่างๆ ในฤดูกาลหน้าครับ ทั้งการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกาะของเรา FA ครับคาราบาวครับ หรือการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะต้องมีทีมระดับหัวกะทิ ซึ่งก็คือเป็นฝั่งของบาร์ซ่าที่เป็นตัวแทน ในเกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับแมนยูนั้นมันเป็นเกมที่ทีมเราเองเล่นค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็การส่ง 3 นักเตะของเราลงไปประเดิมสนามครับ เจอเรียนทิมเบอร์ ดิเคนไรส์ แล้วก็คายฮาวเวสซึ่งเจอกันกับแมนยูที่มีความมุ่งมั่นมากกว่าเหมือนกับที่ เอริกเทนฮากประกาศก่อนเกมว่ามันไม่ใช่เกมกระชับมิตรมันคือเกมที่มันแข่งจริงๆ แล้วก็แมนยูเองก็เต็มที่กับเราอย่างหนักเลยครับ จุดนั้นมันคือสิ่งที่ตัวของมิเกล อาร์เตต้าเองก็ได้บทเรียนแล้วก็นำมาปรับใช้ในเกมนี้กันอีกด้วยครับ โดยที่ฤดูกาลหน้านั้นอาร์เซนอลต้องเล็งเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็การที่เจอกันกับบาร์เซโลนาทีมระดับยอดแบบนี้ถ้าหากว่าอาร์เซนอลเอง ไม่เล่นอย่างเต็มที่อย่างเต็มสูบเอง มันก็ยังคงวัดไม่ได้ว่าพวกเขานั้นจะมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้ยังไง ดังนั้นวันนี้ครับอาร์เซนอลเองก็เลยมีความมุ่งมั่นในการลงสนามอย่างเต็มที่กันอีกด้วยครับ ถ้าเรามาลองเช็คเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆ ปรากฏว่าปืนใหญ่ไม่ได้ปรีซีซั่นเหมือนปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานะอาร์เซนอลเจอกันกับทีมอย่างเชลซีทีมอย่างเอเวอร์ตันซึ่งในเรื่องของคุณภาพเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันมากกว่า แต่ว่าปีนี้มีความแตกต่างก็คือการเลือกทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทั้งบาร์เซโลนาอาจจะมีโมนาโกอาจจะมีเนิร์นแบร์กซึ่งก็เป็นไปตามโปรแกรมของการแข่งขันที่วางเอาไว้ครับแต่ว่าในแง่ของเข้มข้นหรือว่าคุณภาพต่างๆเนี่ยสองทีมที่เราเจอนั้นก็ถือว่าเป็นการวัดได้อย่างดีว่าในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นมันจะออกมาในลักษณะแบบไหน การเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปมันควรจะทำแบบไหนนะครับซึ่งในจุดนี้คำพูดของชาบี เอร์เนสมันสอนให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมกับแนวทางการเล่นเหล่านี้ไว้มากมายทีเดียวครับ จริงๆเนี่ยผมมีความกังวลเกิดขึ้นเช่นกันนะครับว่า ฤดูกาลต่อไปเนี่ยเราลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเราเองเนี่ยนักเตะของเราหลักๆก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์กันมากเท่าไหร่ อาจจะมีนักเตะบางคนที่เคยลงเล่นครับแต่ว่าในปีที่ผ่านมากับศึกฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ยเราให้นักเตะชุด B ชุดผสมแล้วกันลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มก่อนที่จะใช้นักเตะชุดหลักใน รอบน็อกเอาท์แล้วก็สุดท้ายก็ตกรอบไปเพราะว่ามันมีความกดดันทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย แล้วก็รวมไปถึงกับบอลถ้วยที่เตะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นอีกจะได้เห็นว่าปีนี้เราเสริม 3 นักเตะที่มีประสบการณ์ในการเล่นบอลยุโรปหรือว่าติดตัวทีมชาติมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งคายฮาวเวิร์ตที่เคยประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์บอลยุโรปมาเรียบร้อย แล้วก็ติดทีมชาติเยอรมนี 2 ก็คือเดเคนไรส์นะครับเพิ่งพาทีมเวสต์แฮมคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ 3 ก็คือเจเรนทิมเบอร์ที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวหลักของอาแจ็กซ์ในการลุยฟุตบอลยุโรปนะครับนั่นหมายความว่าการที่อาร์เซนอลเอา 3 นักเตะเหล่านี้เข้ามาเนี่ยมันคือการเข้ามาเสริมโครงสำคัญของการที่จะเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายืนระยะต่อไปในฤดูกาลหน้าของเรานั่นเอง เกมต่อไปของอาร์เซนอลก็คือการเดินทางกลับไปที่เอมิเรตสเตเดียมเจอกันกับทีมโมนาโกครับก่อนที่จะเตรียมความพร้อมลงเล่นเกม Charity Shield กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็ประเดิมสนามกับทีม Nottingham Forest ครับในวันที่ 12 สิงหาคม